สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Manga World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราววันพีซในตอนที่ หนึ่งพันเก้าสิบห้า ฉบับเป็นทางการกันดีกว่า ก็เรียกได้ว่าในตอนนี้เองเนี่ยเนื้อหาเข้มข้นแล้วก็ dark สุดๆไปเลยนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็เราไปฟังกันเลยดีกว่ากับตอนที่แค่ชื่อตอนนี้ก็หดหู่แล้วนะครับกับตอนที่มีชื่อว่าโลกที่ตายเสียยังดีกว่าอยู่ เรื่องราวของเรานั้นก็เปิดฉากขึ้นมาที่เกาะเอ็กเฮดหลังจากการปรากฏตัวของเซนเจกาเซียแซเทิร์นทุกคนก็ต่างตกใจกันไปหมดเลยนะครับคำประกาศนั้นได้ดังทั่วเกาะไปหมดเซนแซเทิร์นแห่งห้าผู้เฒ่าขึ้นมาบนเกาะแล้วทหารทั้งหมดยกเว้นพลเรือโทกับพลเรือตรีให้ออกจากบริเวณใจกลางเกาะในทันทีอย่าได้บังอาจมองร่างของท่านเป็นอันขาดทุกๆคนนั้นรีบวิ่งหนีกันอย่างจ้าละวันเหล่าทหารเรือชั้นผู้น้อยต่างตกใจกันใหญ่ฮะขึ้นเกาะมาตั้งแต่เมื่อไหร่กันเนี่ยฉันเคยเห็นแค่หน้าท่านในรูปภาพเท่านั้นเองแสงแสงเหมือนสายฟ้าที่มันแลบออกมานั่นอะไรกันปกติแค่เผ่ามังกรฟ้าคนเดียวก็มีอำนาจขนาดสั่งพลเรือเอกให้เคลื่อนไหวได้แล้วแท้ๆแต่คราวนี้คนที่อยู่บนจุดสูงสุดของเหล่าทวยเทพพวกนั้นถึงก็ลงมาจากแมริจัวมาที่นี่ด้วยตัวเองเลยเหรอทุกคนนั้นตกใจอย่างเป็นอย่างมากซึ่งเหตุการณ์ก็ตัดกลับมาที่ฝั่งของห้าผู้เฒ่าที่ถูกบอนนี่นั้นพุ่งเข้าไปแทงบอนนี่เธอทำอะไรของเธอน่ะและทุกคนก็ตกใจที่ตัวของบอนนี่ได้แทงตัวของแซทเทิร์นจนเลือดไหลออกมาเซนแซทเทิร์นห้าผู้เฒ่าโดนแทงแล้วนั่นนั่นคือบุคคลสำคัญผู้ปกครองโลกนี้เชียวทุกคนเตรียมอาวุธเหล่าทหารเรือยศพลตรีกับยศพลโทก็เตรียมที่จะเข้าไปช่วยห้าผู้เฒ่าแต่ตัวของแซทเทิร์นนั้นก็ไม่ได้เป็นอะไรจากการโจมตีของบอนนี่เลยมีแต่เวก้าพังที่ตกใจที่บอนนี่ทำอะไรแบบนั้นลงไปมากกว่าตัวของแซทเทิร์นได้บอกให้เหล่าทหารเรือไม่ต้องตื่นตูมไปอย่าตื่นตูมไปเจ้าพวกมดปลวกถ้าฉันกลัวจะโดนแทงจริงๆฉันก็หลบเองได้อยู่แล้วแล้วจากนั้นตัวของแซทเทิร์นก็ได้ใช้พลังอะไรบางอย่างโจมตีเข้าใส่บอนนี่ซึ่งตัวของบอนนี่ก็หมดสติลงในทันทีแล้วจากนั้นเขาก็ใช้มือคว้าตัวของบอนนี่เอาไว้ตัวของซันจิพยายามจะพุ่งเข้ามาแต่ก็ถูกพลังดังกล่าวนั้นโจมตีเข้ามาจนร่วงลงไปเหมือนกันเรียกได้ว่าแค่มองเข้ามาที่หน้าของแซทเทิร์นเนี่ยตัวของเขาก็หมดสติจากแรงกดดันพลังอะไรบางอย่างของแซทเทิร์นไปซะแล้วแล้วจากนั้นตัวของแซทเทิร์นก็ได้ดึงดาบที่บอนนี่เสียบออกมาและดูเหมือนว่าแผลของเขาจะหายไปในทันทีในขณะที่ทุกคนกำลังตกใจกลุ่มทหารเรือที่เหลืออยู่ก็เตรียมจะเข้ามาจับตัวเวก้าพังในทันทีตอนนี้แหละรีบจับพวกเวก้าพังไว้เร็วแต่ตัวของแซทเทิร์นก็บอกให้หยุดก่อนหยุดก่อนเจ้าพวกโง่ต่อให้ไม่ต้องรีบจับพวกมันก็ไม่มีทางหนีอยู่แล้วล้อมเอาไว้แบบนั้นนั่นแหละแล้วจากนั้นแซทเทิร์นก็หันมาหาตัวของคิซารุที่กำลังนอนหมดสภาพอยู่ว่าไงทำงานช้าไม่สมกับเป็นเจ้าเลยนะคิซารุซึ่งคิซารุที่ปะทะกับลูฟี่อย่างเมามันมาเนี่ยก็ได้ตอบไปขอโทษจริงๆครับไม่มีอะไรจะแก้ตัวเลยแล้วผมก็น่าจะขยับไม่ได้ไปอีกสักพักเลยแหละเรียกได้ว่าคิซารุเนี่ยก็โดนมาหนักเหมือนกันแต่ในขณะเดียวกันนี่เองเมื่อตัวของแซทเทิร์นมองไปที่สภาพของลูฟี่ก็เห็นได้เลยว่าลูฟี่เองเนี่ยก็หมดพลังจนกลายเป็นร่างคนแก่ทำอะไรไม่ได้ไปแล้วก็เลยเข้าใจตัวของคิซารุแต่ก็พอเข้าใจเหตุผลอยู่นั่นนะแล้วจากนั้น ตัวของแซตเทิร์นก็เตรียมที่จะฆ่าลูฟี่ที่หมดสภาพอยู่ในทันที แต่ตัวของแฟรงกี้นั้นก็ยืดแขนมาต่อยตัวของลูฟี่ด้วย Strong Right ให้ตัวของลูฟี่นั้นกระเด็นออกไป แล้วจากนั้นแฟรงกี้ก็คว้าตัวของลูฟี่เอาไว้ อย่างนี้นี่เอง เป็นกลุ่มโจรสลัดที่เน้นทำงานกันเป็นทีมอย่างนั้นสินะ แฟรงกี้เองที่คว้าลูฟี่มาได้ แต่ก็ได้เห็นสภาพเลยว่าลูฟี่เองเนี่ยก็ไม่สามารถต่อสู้ได้แล้ว แต่เอาเถอะขนาดผู้นำตัวท็อปของโลกก็ยังอยากได้หัวกัปตันเราเลยเหรอเนี่ย ฮ่าฮ่าฮ่าเขาเองเนี่ยก็แอบดีใจอยู่เหมือนกันนะครับที่เป็นคนสำคัญขนาดนี้เนี่ย แต่สถานการณ์ตอนนี้ก็สิ้นหวังเหลือเกินหมวกฟางลูฟี่ จิวเวอรี่บอนนี่ การที่พวกเจ้าโผล่มาร่วมศึกครั้งนี้ นับว่าอยู่นอกเหนือการคาดการณ์ก็จริง แต่บัดนี้พวกเจ้าก็ติดอยู่ในเกาะอันสิ้นหวังที่ล้อมรอบไปด้วยกองทัพเรือเต็มอัตราศึก หากโชคชะตายังช่วยพวกเจ้าให้หนีไปได้อีก ตัวของข้าก็อยากเห็นมันกับตาของตัวเองอยู่เหมือนกันแซตเทิร์นนั้นได้ประกาศขึ้นมา แล้วจากนั้นก็ได้หันไปคุยกับเวก้าพังต่อ เฮ้ยเวก้าพัง เรื่องการทรยศของเจ้า นับว่าน่าเสียดายนัก ที่ผ่านมาตัวของเจ้าได้สร้างคุณูปการให้กับกองทัพเรือเอาไว้อย่างมากมาย ต้องขอขอบใจจริงๆ แต่เอาล่ะ ใครจะตายก่อนดี ช่วยบอกลำดับที่ทำให้พวกเจ้าเจ็บปวดที่สุดมาที เพราะฉันอยากจะให้เจ้าตายไปพร้อมกันด้วยความเสียใจที่บังอาจตั้งตนเป็นปฏิปักษ์ต่อรัฐบาลโลก มนุษย์เนี่ยทำไมมันยิ่งห้ามก็ยิ่งฝ่าฝืนกันนักนะ ตัวของแซตเทิร์นได้บีบบอนนี่จนบอนนี่นั้นก็อักเลือดออกมา แต่ดูเหมือนว่าทางฝั่งของแฟรงกี้ซันจิและตัวของเวก้าพังจะไม่สามารถขยับตัวได้ในขณะนี้ เพราะดูเหมือนว่าจะมีพลังอะไรบางอย่างที่ปล่อยออกมาจากตัวของแซตเทิร์นทำให้พวกเขาเองไม่สามารถขยับได้เลยซันจิเองก็ตกใจ เฮ้ยมีใครขยับได้หรือเปล่า แต่แฟรงกี้ก็บอกว่าไม่ได้เลย มันถูกอะไรกดเอาไว้อยู่ก็ไม่รู้ เวก้าพังเองก็คิดว่าถ้านี่ไม่ใช่พลังวิทยาศาสตร์ มันคงเป็นพลังของผลปีศาจอย่างแน่นอน บอนนี่จะแย่แล้ว แต่บอนนี่ที่ถูกบีบจนกระอักเลือดออกมา ตัวของเธอก็ได้สติขึ้นมา และตะโกนด่าตัวของแซตเทิร์น แก แกฆ่าพ่อฉันแซตเทิร์น แต่แซตเทิร์นก็สวนกลับมา คูมะหรือ เจ้านั่น มันเป็นชนชั้นทาสตั้งแต่กำเนิดแล้ว เพราะมันคือผู้สืบสายเลือดของเผ่าพันธุ์ที่เคยก่อบาปมหันต์ต่อโลกใบนี้เอาไว้ ก่อนที่เผ่าพันธุ์นั้นจะล่มสลายไป มันคือเผ่าบัคคาเนียยังไงล่ะ และเมื่อได้ยินดังนั้นตัวของบอนนี่ก็นึกถึงพ่อของเธอขึ้นมา บอนนี่ ตั้งแต่สมัยยังเด็ก พ่อน่ะ อยากเป็นฮีโร่ที่คอยช่วยผู้คนที่ไร้อิสระและต้องทนทุกข์ทรมานมาโดยตลอด เหมือนกับผู้ปลดปล่อยนิกะยังไงล่ะ นั่นคือคำพูดที่ตัวของคุมะเคยพูดกับบอนนี่เอาไว้ นิกะ นิกะอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้วเขาเป็นฮีโร่ในใจของพ่อเลย เขามาพร้อมกับเสียงหัวเราะและจังหวะเพลงแบบนี้ และคุมะก็เคยทำเสียงกลองตึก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 เหมือนกับหัวใจจังหวะของนิกะ แล้วก็เต้นไปกับตัวของบอนนี่ ซึ่งในขณะเดียวกันนี้เองเหล่าทหารเรือก็เล็งปืนมาที่ตัวของบอนนี่ อย่านะพวกแก พอสักทีเถอะ เธอยังเด็กอยู่ด้วย และบอนนี่เองก็นึกไปถึงคำพูดของตัวของคุมะ หลังจากที่ตัวของเธอได้เคยเต้นกับคุมะในอดีต ในวันที่แสนมีความสุข เขา เขาจะมาช่วยให้หนูเป็นอิสระด้วยเหรอ แน่นอนอยู่แล้วล่ะลูก แล้วจากนั้นเหตุการณ์ก็ตัดไปที่เรื่องราวของคุมะ เรื่องราวในอดีต ในตอนที่คุมะได้เกิดขึ้นมาลืมตาดูโลกเมื่อ สี่สิบเจ็ด ปีก่อนในอาณาจักรซอเบ ตัวของคุมะได้เกิดมา เป็นเด็กชายตัวเบ้อเริ่มเลย ยินดีด้วยนะ ในที่สุดก็คลอดออกมาได้สักที พ่อของคุมะเองเป็นคนสายเลือดบัคคาเนีย ซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยถือเป็นเรื่องต้องห้ามที่ห้ามรัฐบาลโลกได้รู้ ตัวของพ่อเนี่ยก็อุตส่าห์ฝากฝังคุณหมอเอาไว้แล้ว แต่สุดท้ายก็มีคนในแอบเอาข้อมูลนี้ไปบอกกับรัฐบาลโลกจนได้ คุณหมอนั้นได้รีบวิ่งมาเตือน ขอโทษจริงๆนะครับ รีบหนีไปเร็ว มีคนของรัฐบาลโลกมาที่โรงพยาบาล ขอโทษ ฉันขอโทษจริงๆ ซึ่งสุดท้ายแล้วครอบครัวของคุมะก็ได้ถูกจับมาแต่พ่อของเขาก็ได้บอกว่าคนที่มีสายเลือดเผ่าบัคคาเนียมันคือผมเอง ภรรยาของผมไม่ใช่คนธรรมดา ได้โปรดละเว้นลูกของผมด้วยเถอะ แต่สุดท้ายทั้งสามคนนั้นก็ได้ถูกจับมาเป็นทาสกันทั้งหมด ตัวของคูมะเองด้วยความที่มีสายเลือดของชาวบัคคาเนีย ก็ทำให้ตัวของเขานั้นเป็นเด็กที่แข็งแรงตั้งแต่เกิด และถูกเผ่ามังกรฟ้าจับใช้แรงงานอย่างหนักมาตั้งแต่เด็ก นี่ทาสเผ่าบัคคาเนียเชียวนะโอ้ยดูสิอายุแค่นี้แต่แรงเยอะขนาดนี้ แต่ในขณะเดียวกันนี่เองด้วยความเป็นเด็กเนี่ยก็ไม่สามารถทำอะไรได้คล่องแคล่วสักเท่าไหร่ ก็มักจะถูกเฆี่ยนตีอยู่เสมอ ทำไมเชื่องช้านักฮะ หยุดร้องสิวะแกอยากตายหรือไง แต่พ่อของเขานั้นก็มักจะมาปลอบใจตัวของคุมะเสมอ ว่าไงคุมะ สบายดีหรือเปล่า คุณพ่อฮะ เผอิญผมได้เจ้านายใจดีละ ผมโชคดีสุดๆไปเลย คำพูดที่เต็มไปด้วยน้ำตานั้นช่างน่าสงสารเหลือเกิน แต่ในวันนี้หลังจากการเป็นทาสมาแสนยาวนาน ตัวของพ่อมีข่าวร้ายมาบอกกับตัวของคุมะ นั่นก็คือแม่ของเขาตายแล้วล่ะ แม่ของคุมะได้เสียชีวิตลงแล้ว ตอนนี้น่าจะอยู่บนสวรรค์แล้ว แต่แบบนั้นยังดีกว่าอยู่บนโลกใบนี้เยอะเลยเนาะ และพ่อของเขาก็พูดออกมาทางน้ำตา ซึ่งเมื่อพูดคำนี้ออกมาเนี่ย ตัวของคุมะเองก็ร้องไห้ออกมาเช่นกัน โดยพ่อนั้นก็ได้ปลอบใจ นี่คุมะ ลูกน่ะแข็งแกร่งมาก ลูกต้องอดทนและมีชีวิตอยู่ต่อไปให้ได้ แต่คุมะก็สวนกลับมา ทำไมล่ะ ผมตายเสียยังดีกว่า พ่อของเขาก็เลยได้ตอบกลับมา พอนักรบผู้ปลดปล่อยจะปรากฏตัวขึ้นมาสักวันหนึ่งยังไงล่ะ และเขาจะต้องมาช่วยลูกอย่างแน่นอน ใครกันล่ะ เทพเจ้า เทพเจ้านิกะยังไงล่ะ นั่นคือชื่อของนักรบในตำนานที่เล่าขานกันมาจากรุ่นสู่รุ่นในตระกูลของพวกเราเผ่าบัคคาเนีย สักวันหนึ่งเขาจะต้องมาช่วยพาลูกออกไปสู่ทะเลแห่งอิสระภายใต้ดวงตะวันอย่างแน่นอน นิกะเป็นเทพที่มักจะหัวเราะอยู่เสมอ เขาใช้จังหวะเพลงแบบนี้ทำให้ผู้คนหัวเราะไปด้วย และพ่อของเขาก็ทำเสียงการเต้นของหัวใจของนิกะ ให้ตัวของคุมะได้ฟังและเต้นไปทำให้คุมะนั้นยิ้มออกมาได้ แต่ทันใดนั้นก็ได้มีเสียงปืนดังออกมา เผ่ามังกรฟ้าที่เดินมาและได้ยินเสียงเพลงน่ารำคาญเนี่ยก็เลยจัดการยิงพ่อของคุมะฆ่าพ่อของคุมะตายในทันที หนวกหูจริงๆ เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่โคตร dark เลยนะครับ แล้วจากนั้นเนี่ยเหตุการณ์ก็ได้ตัดมาเมื่อ สามสิบแปด ปีก่อนที่เวสบู ณก็อดวาเล่ดูเหมือนว่าในทุกๆปีทางฝั่งของเผ่ามังกรฟ้าจะจัดการไล่ล่าประลองฝีมือล่าเผ่าพันธุ์ขึ้นมาซึ่งเกมนี้เองเนี่ยนะครับผมมันคือเกมล่าชีวิตนะครับไม่ได้เหมือน Hunger Game นะแต่เหมือน The Purge นั่นเองนะครับผมที่จะปล่อยให้เผ่ามังกรฟ้าเนี่ยไปล่าคนในเกาะพร้อมกับล่าทาสอย่างสนุกสนานจะจัดขึ้นทุกๆสามปีและในคราวนี้เองเนี่ยก็เลือกจัดขึ้นมาที่ก็อดวาเล่เกาะแห่งนี้หากกล้าใช้ชื่อว่าหุบเขาแห่งเทพเจ้ามันน่าไม่อายิ่งนักแถมยังเป็นดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรล้ำค่ามหาศาลเราจะจัดเกมล่ามนุษย์ขึ้นที่นี่เหมือนทุกครั้งจากนั้นเกาะนี้จะตกเป็นสมบัติของรัฐบาลโลกซึ่งเมื่อได้ยินข่าวดังนั้นกองทัพเรือแล้วก็รัฐบาลโลกที่มันล้อมเอาไว้พระราชาแห่งกอดวาเล่ก็ตกใจเป็นอย่างมากมาทำตามอำเภอใจแบบนี้ได้ยังไงกันคิดจะฆ่าประชาชนและบอกว่าเป็นเกมอย่างนั้นเหรอพวกแกมันบ้าไปแล้วนี่มันอาณาจักรของเรานะแต่ทันใดที่พระราชานั้นต่อต้านขึ้นมาก็ได้ถูกฟันตายในทันทีและคนที่ฆ่าพระราชาจนตายก็คือตัวของเซนต์ฟิกแลนกาลิงตัวของเขานั้นรีบจัดการพระราชาไปหน่อยซึ่งทำให้เขานั้นถูกตัดคะแนนในเกมล่ามนุษย์ในครั้งนี้แต่ตัวของเขาเนี่ยก็เป็นตัวเต็งอันดับหนึ่งและตัวของเขาก็มีหน้าเหมือนกับแชงครูสเลยนะครับเหล่าเผ่ามังกรฟ้าผู้หญิงเนี่ยดูจะชื่นชอบเขาเป็นอย่างมากดูเหมือนว่าทานจะจัดการพระราชาของชนพื้นเมืองไปซะแล้วเซนกาลิงผู้เป็นตัวเต็งชนะเลิศในคราวนี้เนี่ยต้องเริ่มเกมด้วยคะแนนติดลบ หนึ่งหมื่น เลยแต่ตัวของกาลิงก็พูดสวนกลับมาต่อให้สักขนาดนี้ก็ดีแล้วล่ะนั่นแปลว่ากาลิงนั้นต้องเป็นผู้ที่มีฝีมือสูงส่งเป็นอย่างมากและผู้ที่จะรับบทเป็นกระต่ายสำหรับการล่าในคราวนี้นอกจากชนพื้นเมืองแล้วก็ยังเตรียมเหล่าทาสที่มีปัญหาเอาไว้ด้วยรวมถึงพวกนักโทษด้วยนะแต่ในขณะที่กำลังเตรียมเกมอยู่นี่เองเนี่ยก็มีรายงานมาบอกว่ามีเด็กคนหนึ่งหนีไปได้เด็กเผ่าบัคคาเนียคนนั้นและผู้ที่รับรายงานนี้ก็คือตัวของเจกาเซียแซตเทิลที่เราจะเห็นได้เลยว่าตัวของเขานั้นไม่ได้ดูแตกต่างจากปัจจุบันไปเลยนะครับตัวของเขายังคงเหมือนกับปัจจุบัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไม่ได้ดูแก่ลงแม้แต่นิดเดียวในขณะเดียวกันนี่เองเหตุการณ์ก็ดูเหมือนว่าจะตัดมาที่ทาสเด็กคนนั้นที่กำลังหนีออกไปนั่นก็คือตัวของคูมะแต่สุดท้ายก็ถูกทาสคนอื่นนั้นจับมาได้กล้าหนีออกมาได้นะไม่รู้ตัวหรือไงว่าพวกเราสิบคนต้องรับโทษรวมกันทั้งกลุ่มถ้าแกหนีไปพวกเรามีหวังโดนฆ่ายกกลุ่มพอดีสิวะแต่ทันใดนั้นในระหว่างที่คูมะนั้นกำลังโดนลากกลับไปอยู่ก็ได้มีเด็กสองคนนั้นปรากฏตัวขึ้นมารอก่อนสินายน่ะเหรอเผ่าบัคคาเนียที่เป็นตัวเด็ดของเกมในรอบนี้ตัวใหญ่จริงๆด้วยแฮะเห็นว่ามีสายเลือดของเผ่าคนยักษ์อยู่ในตัวด้วยใช่ไหมลูกพี่ฉันเองเนี่ยก็ใหญ่เหมือนกันนะเสียงของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยได้พูดขึ้นมาและนั่นก็คือตัวของจินนี่ที่ได้พูดกับตัวของอีวานคอฟอีวานคอฟนั้นก็สวนจินนี่กลับมาใหญ่แค่หน้าน่ะเฮ้ยซะที่ไหนกันเราใหญ่บ้าพวกนายแต่ละคนเนี่ยก็ทำหน้าหมดอะไรตายอยากกันซะจริงนะแต่ฉันจะบอกเอาไว้ให้ฟังว่าฉันน่ะอยากจะมีชีวิตรอดออกไปให้ได้แล้วพวกนายหรือว่าไงและเรื่องราววันพีซในตอนที่ หนึ่งพันเก้าสิบห้า ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้เลยครับผมเรียกได้ว่าเป็นการพบกันระหว่างตัวของอีวานคอฟและตัวของคูมะซึ่งจินนี่เองเนี่ยหลายๆคนก็คาดเดาเอาไว้ว่าน่าจะเป็นแม่ของบอนนี่หรือเปล่าแต่เรียกได้ว่านี่ก็แปลว่าตัวของอีวานคอฟและตัวของจินนี่เนี่ยเป็นคนที่เป็นประชากรของก็อดวาเล่มา และได้ถูกช่วยออกมาจากเหตุการณ์นี้และเข้าร่วมกับกองกำลังปฏิวัติพร้อมกับตัวของคุมะอย่างนั้นหรอเรื่องราวนี้ผมคิดว่าน่าจะเปิดเผยในอนาคตอันใกล้นี้แหละครับเดี๋ยวคงต้องรอดูกันว่าจะเป็นยังไงยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกับรายการ Manga World หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Manga World นะครับ